ช่วยเก็บไอ้สิ่งเป็นก้อนๆ
อ่าอ่า
ถ้าไม่เก็บมันเดี๋ยวของเดิมจะไม่พอครับ
อ่า
แล้วไอ้พวกที่เราขนไปที่ลานหน้าสะพานแล้วก็ไป
อ่า
ล่อนเอากลับมาอีกทีหนึ่ง ไออย่างเดียว แต่นี่ก็ดีครับ
ใช่ไหมถ้าแบบนี้โอเคฮะ เพราะมัน ก็ดีแล้ว
ครับ
คือไม่งั้นมัน
แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะหาเหตุผลทำเพิ่มอีกทีหนึ่ง
เอา
ครับ
มา
ฝั่งโน้นก็ได้ครับแล้วหน้ารถมันก็จะ ตรงนี้ ได้ จะเห็นหน้ารถพอดี เราตอนนี้เรา
เราทำ MOU กับท่านผู้ว่าการรถไฟนะครับในสัปดาห์ก่อนนะแล้วเราก็ให้ทางกองช่าง ลงมาดู นะครับตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว มาประเมินนะแล้วก็วันนี้เราเครื่องมือของเราที่เรามีทั้งหมดเนี่ยเอาลงมาก่อน นะครับเพื่อรีบแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เร็วที่สุด นะครับแล้วก็ในส่วนที่ งบประมาณนะเราก็ได้ตั้งงบประมาณไปแล้วแต่เราต้องเร่งทำเพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะมาก นะครับเอาทำเป็นช่วง เดี๋ยวทำเป็นช่วงเนื่องจากมันติดขัดเรื่องไอ้สจ.ก็จะหมดอายุ ในเดือนหน้าจำเป็นต้องเลือกตั้งใหม่จำเป็นต้องให้มีสภาใหม่นะครับถึงจะอนุมัติเงินทำได้ตลอดเส้นทางแต่ตอนนี้ ลงมาแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดก่อน
เดิมนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะเราก็เลยเอาเครื่องจักรของอบจที่มีอยู่ครับมาบรรเทาความในการรื้อหลุมแอสฟัลต์ที่เสียหายออก แล้วก็รื้อ พื้นทางหินคลุกเดิมแล้วก็มามิกผสมกับบนทางใหม่ครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องหลุมเป็นบ่อให้ครับออกแล้วเดี๋ยวจะมีการปูแอสฟัลต์ทับอีกทีครับ ปูแอสฟัลต์คอนกรีตเพราะว่าช่วงที่เราจะรื้อครับ
ที่มาดูตอนแรกเป็นสภาพถนนเป็นไงบ้างครับพี่
สภาพเป็นหลุมเป็นบ่อคือรถวิ่งไม่ได้เลยครับรถจะเบี่ยงมันวิ่งฝั่งนู้นหมดเลยแล้วก็การจราจร
คือผมมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย กับรถนักเรียนเนี่ยมาไฟไหม้โดยเด็กนักเรียนเนี่ยจากจังหวัดอุทัยธานีนะแล้วมีเด็กนักเรียนเสียชีวิตถึง20ศพ นะครับ20 คนแล้วคุณครูอีก3 คน นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุที่ ถือว่า รุนแรงนะ แล้วพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีในเสียงสะท้อนก็มีความประสงค์ที่ต้องการที่ว่าทำบุญให้ผู้เสียชีวิตทั้ง23 คนตามประเพณีเพื่อส่ง วิญญาณเข้าไปเกิดในภพภูมิที่ดี นะอันนี้เราไม่ได้อยู่เรามาทำนะครับก็ได้หารือกับพระอาจารย์เทียนชัยนะพระเทียนชัยวัดเทพสรธรรมนะครับท่านก็ดูแล้วท่านก็บอกว่า กำหนดมาเลยว่าวันที่25ให้เรานิมนต์พระถึง23รูปนะตามให้ครบตามจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับและเครื่องสังฆทานก็จะแตกต่างจากที่เคยทำกันต้องเป็นชุดสังฆทานของเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะครับของผู้ใหญ่3คน นะครับแล้วนอกจากนี้มันก็มีเหตุการณ์ที่มันอยู่ที่ความเชื่อแต่ละคนแต่พี่น้องชาวคูคตนะฮะชาวนครรังสิตลำสามแก้วโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดสี่มุมเมืองที่ต้องเดินทางในช่วงดึกดื่นเพื่อมาเตรียมการค้าขายเพราะเป็นตลาดส่งที่ใหญ่ก็ได้มีการมาพูด มาขอร้องให้ทำพิธี นะครับเพราะเขาเจอเหตุการณ์บางอย่างซึ่งมีเด็กมานั่งร้องไห้บ้างในจุดเกิดเหตุดึกดื่นมีเด็กวิ่งตัดหน้ารถบ้างอะไรเงี้ยนะครับอบจ.เราก็ จำเป็นต้องทำ นะครับก็เลยเชิญชวนพี่น้องประชาชนช่วยกันบริจาคนะครับแล้วก็เอามาทำบุญในวันนั้น นะถ้ามันมีเงินเหลือก็จะส่งมอบให้ทางจังหวัดอุทัยธานีไปนะครับและในวันนั้นนะได้ทราบว่าท่าน <coughs> อนุทินชาญวีรกุลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยนะครับท่านชาดาชัยเศรษฐ์นะแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมท่านก็จะมาร่วมในวันดังกล่าวด้วย